เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอร่อยร้อยเดียววันนี้เจออีกแล้วครับขาหมูบุฟเฟ่ เอาเป็นว่ามีตรงไหนผมตามไปตรงนั้นอ่ะเพราะมันเป็นบุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นกับขาหมูนะครับแล้วเหมาะกับพวกเรามากนะครับคนติดดินนะฮะรายได้น้อยต้องมีร้านแบบนี้แต่นี่ครับเขาชื่อช่างป๊อปด้วยเอ๊ะเขาเป็นช่างอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยดีกว่าขาหมูบุฟเฟ่วันนี้ครับอร่อยร้อยเดียว แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ถังใหม่ แปด กิโลกรัมปลอดภัยใช้ง่ายกว่าเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั้นๆเลยไม่ยาวช่างป๊อปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชื่อร้านว่าช่างป๊อปขาหมูบุฟเฟ่
ใช่ ใช่ครับ
พี่เป็นช่างเกี่ยวกับอะไรครับ
ช่างดูแลระบบอาคารครับ
เกี่ยวกับนิติ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าประปาน้ำไฟเสียเรียกพี่ได้เป็นมากี่ปีฮะ
ใช่ครับ สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีตอนนี้ไม่ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วครับ
เหรอฮะอ๋อแล้วอยู่ดีๆทำไม มาเปิดร้านขาหมูบุฟเฟ่อะไรดลใจ
ก็เพลินตัวเองอ่ะชอบชอบทานขาหมูอยู่แล้วครับแล้วก็ทานจานเดียวไม่ไม่ไม่เคยอิ่มอยู่แล้วครับนึกถึงใจเราอะครับเวลาทานแล้วแบบอยากอยากจะทานได้เยอะๆอะครับ
แต่ว่าไม่หวงเลย
ไม่ห่วงครับ
กินไปเลย
ใช่ครับ
ในราคา
หกสิบเก้าบาทครับ
หกสิบเก้าบาทจับเวลาไหมฮะ
ไม่จับครับ
ไม่จับเวลาแล้วไปเอาสูตรมาจากไหนครับเราเป็นช่างนิติอยู่ดีมาทำขาหมู
เผอิญว่ารู้จักกับอาจารย์ตวงอะครับบ้านบ้านแกขายขาหมูอยู่แล้วเขาก็เลยให้ให้สูตรมาครับ
อ๋ออาจารย์ตวงนี่เป็นอาจารย์พี่เนาะเขาขายขาหมูเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเราให้สูตรมาแล้วสูตรเขาเป็นยังไงฮะ
สูตรเขาก็เป็นเหมือนแบบสูตรของสูตรคนจีนนะครับของของผมจะเป็นขาหมูสูตรน้ำแดงอะครับจะเป็นแบบขาหมูต้มเค็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่มาดัดแปลงไหม
ก็นิดหน่อยครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าลูกค้าบอกว่าให้ใส่อะไรหน่อยนึงอะไรหน่อยนึงผมก็ใส่ตามลูกค้าหมดครับ
อืม
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อันนี้มาเปิดนานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนเองคุณผู้ชมเราขับรถผ่านเจอปุ๊บเราเลยติดต่อมาถ่ายเลยนะฮะหกสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
ที่ร้านมีอะไรบ้างฮะขาหมูมีอะไรบ้าง
เอ่อจะมีเป็นพวกเนื้อหนังครับแล้วก็คาคากิอะครับ
อ่า
คากิแล้วก็มีพวกไส้หมูครับ
อืม
แล้วก็หัวหมูนี่ก็จะให้ลูกค้าคีบเอาเองได้เลยครับใครอยากกินมันอะไรก็คีบเอาเองเลยครับ
อ๋อ แล้ววันหนึ่งพี่ใช้ขาหมูกี่กิโล
ก็ช่วงนี้ช่วงเปิดใหม่ๆตอนนี้ก็ใช้ประมาณวันสิบห้าสิบหกขาครับ
โอ้โหแล้วมีกำไรไหม
ก็ต้องอาศัยคนทานเยอะๆครับแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปพอได้อยู่
แล้วมีแบบไซส์ยักษ์หรือคนกินเยอะมาทานบ้างไหม
คนถ้าเกิดคนตัวใหญ่ๆไม่ค่อยน่ากลัวคนคนตัวเล็กๆกันน่ากลัว
เออพวกตัวอ้วนเนี่ยกินน้อยนะพวกตัวผอมๆเนี่ยกินเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะมีใครทำลายสถิติมีไหมฮะ
ก็มีผู้หญิงนะครับผู้หญิงแบบตัวเล็กๆกินได้ประมาณสี่ห้าจานนะครับแบบข้าวพูนๆก็มี
ห้าจานข้าวพูนๆเลย
ใช่ตัวเล็กด้วย
โอ้โหอันนี้ผมยอมแล้วคุณผู้ชมกินไม่ไหวแล้วอ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราลุยเลยดีกว่าพี่อร่อยร้อยเดียวมีคากิมีเนื้อหนังมีหูหมูด้วย
ครับผม
หัวหมูให้ตัดใช่ไหม
ครับคีบเอาเองครับ
แล้วเคี่ยวเองผัก พะโล้แล้วก็มีน้ำพะโล้มีเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด ครับ
ตักได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
ลองดูครับขาหมูบุฟเฟ่ต์แต่ผมกินไม่เยอะหรอกผมแค่อยากชิมว่าอร่อยไหม
ได้เลยครับ
สูตรน้ำแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้างั้นสับเนื้อหนังเอ็นราดข้าว
ครับ ได้
อ่าให้ผมหน่อยแล้วไข่ต้องเพิ่มเงินไหม
ครับ ไข่เพิ่มสิบบาทครับ
ไข่เพิ่มสิบบาทเองคุณผู้ชมมาลุย เอ้คุณผู้ชมมาแล้วเขามีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็พริกน้ำส้มนะฮะ โอ้นี่พร้อมเลยนะร้านนี้ เลือกเอาเลยแต่เราชอบพริกเหลืองมากกว่า อันนี้ก็โรยได้ฟืบ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งโรยเยอะเดี๋ยวเราลองชิมขาหมูเขาก่อนถ้าโรยพริกน้ำส้มไปเราจะไม่รู้รสว่าขาหมูช่างป๊อกนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอชิมน้ำพะโล้ก่อน น้ำพะโล้เอาแบบยังไม่โดนพริกนะ ชิมดูหน่อยว่าเป็นยังไงนี่ประมาณนี้ อืม รสชาติจีนๆคุณผู้ชม ไม่ได้หวานนำนะ ก็คือกลางๆเลยรสชาติกลางๆ อยู่ที่ไหนเปิดกี่โมง
เอ่อริมถนนเส้นพุทธมณฑลสายสามครับ
อือ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงครับถึงประมาณสิบหกนาฬิกาได้ครับถ้าเกิดว่าวันไหนหมดเร็วก็ปิดเร็วครับ
อืม ขาหมูตั้งใจทำรสชาตินี้ใช่ไหมคือแบบว่านวลๆไม่ได้เค็มจัดไม่ได้หวานจัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะเป็นแบบนวลๆคนจีนคนจีนหน่อย
ใช่ครับ
โอ้อร่อยเลยแต่พี่น่าทำสีเข้มอีกนิดนึงนะ
ได้เลย
ถ้าสีเข้มหน่อยแบบว่าตัวขาหมูสีเข้มแล้วก็น้ำพะโล้สีเข้มนี่จะอร่อยมาก
ครับยินดีครับ
อร่อยอยู่แล้วแต่ว่าอยากทำสีชวนกินหน่อย
ได้เลยครับ
นะแต่ว่าดีมากนะฮะแวะมากินขอบคุณมากครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้โห ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ